สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชิ้นเหมือนกันยี่สิบบาท ชอบกินตรงที่พอเรากัดแล้วเขาจะหนึบหนึบเนาะ แล้วเจ้านี้ก็คือรสชาติเขาไม่ได้หวานมาก แล้วไปตัดกับความมันของมะพร้าวที่คลุกมา อร่อยอย่างนี้เลยค่ะ อืม ของชอบทั้งนั้นแม่นิวบอก นั่นแหละคนหุ่นหุ่นแบบเดียวกันก็จะประมาณนี้แม่นิว ขนมอันเนี้ยอันนี้เป็นแบบคุณยายเนาะคุณยายก็ทำแบบ สดๆเราไปซื้อคือไปยืนรอเลยเขาทำแล้วแพ็คใส่กล่องให้เราเลย อันนี้ อันนี้ถ้าซ่อมก่อน เนี่ย ปึ๊บ ให้ดูใกล้ๆนี้ค่ะ ก็จะเป็นแป้งแบบบางๆแล้วก็ข้างในก็จะเป็น มะพร้าวที่ผัดด้วยน้ำตาลทราย ก็จะใสๆคุณขับปอนบอกดู แล้วคุณจะไม่อ้วนได้ยังไงใช่ไหม ข้างในก็จะมีเม็ดถั่วสีเหลืองๆอยู่ด้วยเนี่ย อืม แป้งข้างนอกบางๆแล้วเวลากัดแล้วหนุบๆอร่อย อืม อร่อยอย่างนี้เลยค่ะคุณย่า อันนี้แบบ หุ่นเราชอบขนม ใช่ ไม่มีไม่มีข้าวกินไม่เป็นไรแต่กาแฟกับขนม ต้องไม่ขาด <laughs> คุณน่านสวัสดีค่ะ เห็น ไปดูคลิปคุณน่าน มาเที่ยว ศรีราชานะย่า ดูโต๊ะดูวิวน่าจะเป็นมุมอร่อยแน่เลย ขอบคุณนะคะ เดาถูกไหมคะมุมอร่อยไหมตรงนั้น อาหารอร่อยอร่อย แต่ คุณน่านก็ทักทายย่าน้องคุณนะคะย่าก็ทักทายคุณน่าน ตรงนี้สาคู ย่าหัวเราะ ใช่มุ่ง ไปดูคลิปมาคุณย่า อืม นี่ร้านอะมุมอร่อยนี่นาศรีราชา ใช่ไหม เดาถูกไหมคะ คุณน่านยังไม่ตอบเลย ใช่มุมอร่อยไหมคะคุณน่าน ยังไม่กินถั่วแปบให้ทุกคนดูเลย อันนี้คือถั่วแปบ ถั่วแปบก็จะเป็นแป้ง อันนี้เป็นแป้งแบบข้าวเหนียวดำเนาะ ก็จะมีรุ่นข้าวเหนียวขาวด้วย แล้วข้างในก็จะเป็นถั่ว ถั่วแบบถั่วซีก เจวาบอก เจวาทำงานสวัสดีมัดรวมนะคะ มุมอร่อยกลางคืนสวยลูกค้าเยอะ แล้วไปมาครั้งล่าสุดนะย่าพวกพักพวกเนาะ <laughs> พักพวกว่าทีม ในทีมพักพวกกัน มีการบอกเดี๋ยวนี้เครื่องดื่มอ่ะ เครื่องดื่มอันที่แบบที่ที่ดื่มประจำอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาเลิกขายอ่ะ โอ้วันครั้งล่าสุดที่ไปมาพวกแบบ ประมาณว่าเซ็งกันเลยอ่ะ แล้วเขามีไอ้ยี่ห้อใหม่มายี่ห้อใหม่แล้วแบบ มันไม่คุ้นเนาะ <laughs> ไม่คุ้น